วันนี้วันที่สิบสิงหา นะครับ เดี๋ยวเปิดอีกดวงหนึ่งก่อนเดี๋ยวไม่ทราบวางแล้วซ่าโอเค วันนี้วันที่สิบ สิงหาคมเป็นวันแรกที่สตูลก่อตั้งม็อบนั่นเองนะฮะก็ไม่รู้ว่าสตูลจะตั้งม็อบอีกกี่วัน วันนี้กะว่า วันนี้กะว่าจะไปแต่ว่าไม่มีรถก็เลยไม่ได้ไป คือถ้าเกิดว่ามีโอกาสอีกถ้าเกิดว่าม็อบตั้งอีกก็อาจจะไป นะอยากจะรู้ว่าบรรยากาศการไปม็อบเป็นยังไงเหมือนกันนะ ก็ ยังไงก็ต้องสู้ๆครับ เศรษฐกิจแบบนี้ นะฮะอีกอย่างหนึ่งม็อบตัวประเทศจะไม่มีวันเกิดขึ้นครับถ้าเกิดว่าคุณให้คนอื่นบริหารประเทศ นะครับเลิกโง่ได้ละ นะวันนี้ก็เฝ้าดูสถานการณ์ทั้งวันเลยโดยที่ยังไม่ได้ถ่ายอะไรมาให้ทุกคนได้ดูเพราะอะไรเพราะอะไรฮะเพราะอะไรเพราะว่ากูเฝ้าติดสถานการณ์อยู่นั่นเอง นะเราก็ต้องติดตามข่าวนะช่วงนี้ไม่ติดตามข่าวไม่ได้ หลายๆข่าวหลายๆเรื่องนะครับผมนะไม่ไม่เว้นแม้แต่เรื่องของดาราคือมันมีสองมุมเว้ย หลายคนอ่ะก็อาจจะรู้แล้วว่าเรื่องดาราที่แบบทอยใช่ไหมทอยทอยปลิดชีพแฟนของตัวเองแล้วกันจนถึงแก่กรรมนะ คือ ส่วนตัวเนี่ยไม่รู้จัก คือไม่ไม่ได้บอกว่าเขาไม่ดังแต่กูรู้สึกว่ากูไม่รู้จักคือ ดาราในวงการบันเทิงก็ค่อนมีเยอะแต่เราไม่รู้จักกูผิดหรือไงคือผมไม่รู้จักนะครับผมแล้วก็ทีเนี้ยมันมีข่าวว่าฝ่ายชายได้ปลิดชีพฝ่ายหญิงใช่ไหม แล้วก็มีอ่าบรรดา Fc นะครับออกมาให้กำลังใจอะไรประมาณนั้นที่บอกว่าคนเรามันพลาดกันได้ คุณก็ได้รับบทเรียนนะสู้ๆนะให้กำลังใจนะคือยี่สิบ แผล มันไม่ได้แปลว่าผิดพลาดนะครับคือยี่สิบแผลมันไม่ได้พลาดครับนะจริงๆก็ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของ ฝ่ายหญิงด้วยนะครับผม กูเปรียบเทียบง่ายๆสั้นๆเลยนะพวกมึงนะกูเปรียบเทียบสั้นๆว่า ทอยทอยเป็นคนเป็นดาราถูกไหม กูไม่ต้องพูดอะไรมากเลยเว้ยแค่กูขึ้นรูปเนี้ย ก็น่าจะรู้กันแล้วว่าสังคมเราอ่ะ เอาคนหล่อเป็นหลักเอาดาราเป็นหลักเอาพระเอกเป็นหลัก อ่ะกูขึ้นอีกทีนึง เปรียบเทียบกันชัดว่าถ้าเกิดว่าคนที่เป็นอ่ามีรอยสักเต็มตัวมี หน้าตาบ้านๆหรือหรือทรงโจรหน้าเถื่อน ฆ่าคนก็จะมองว่าแม่งเป็นคนชั่วถูกไหมแต่แม่งเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยคือ เอาเป็นว่ากูไม่พูดเรื่องนี้แล้วกันว่าเดี๋ยวกูกลัวโจมตีคือปีนี้นะ ปีนี้และปีที่แล้ว หนักพอๆกันเลยเผลอๆปีนี้หนักกว่าด้วย ในหลายเรื่อง แล้วก็มีข่าวหนึ่งที่ สะเทือนวงการฟุตบอล หนักมากๆเลยก็คือ เมสซี่หมดสัญญาและจะไม่เล่นต่อให้กับทีมบาร์เซโลนาซึ่งหลายคนน่าจะพูดไม่ได้หลายคนแหละทุกคนแม้แต่กระทั่งคนที่ไม่ดูบอลน่ะน่าจะรู้กันดีว่าเมสซี่อยู่มาพร้อมกับบาร์เซโลนาเนี่ยก็แล้วแต่ ผมรู้สึกว่าเมสซี่อ่ะเป็นหนึ่งสัญลักษณ์ของ บาร์เซโลนาเลยก็ว่าได้นะรองจากโรนัลดินโญ่ใช่ไหม วันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรมีแต่ข่าวข่าวข่าวแล้วก็ข่าวเพราะติดตามข่าวกันต่อไปครับยังไงเราก็ต้องดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆปีนี้มันหนักจริงๆและ เราจะสู้ไปด้วยกัน เราหวังว่า มันจะพอแค่นี้ ให้มันจบที่รุ่นเรานะฮะ <laughs>